Civic FD ครับ ล้อเดิม ท่อเดิมนะฮะ ไอ้ยา โอ้โห ดีเสียงก็ดีเสียงก็ อันนี้ เข้ามา remap นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมันโซฮอลเก้าห้านะครับ พี่เจ้าของเน้นใช้ประหยัดนะฮะ ก็ จูนให้เต็มคาราเบลอยู่แล้ว <laughs> ความประหยัดมันก็แลกมากับความแรง เอ้ยไม่ใช่ จูนแล้วยังไงมันก็แรงฮะ อ่า ได้มาแน่นอนนะครับ เพราะ เดิมๆคันนี้สมบูรณ์นะ ส่วนผสมหนาตึกเลยนะครับ หัวฉีดเดิมนะฮะ ก็ปรับให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ คันนี้มีคันเร่งไฟฟ้ามาด้วย ผมก็จูนคันเร่งให้ไปนิดนึงนะฮะ ก็ไม่ได้เพิ่มอะไรเยอะแยะนะครับ แล้วก็มีจูนเกียร์จูน torque จูนอะไรให้ครบ เต็มระบบนะฮะ โอเค ก็ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไวแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะฮะ ที่เห็นไม่ติดคือฝนมันตกนะฮะ ผมก็เลยถอดปลั๊กออก เดี๋ยวน้ำเข้า โอ ทู นะฮะ โอเค ก็จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ โอ้โห มา speed test คงทำไม่ได้ฮะ เพราะว่า ถนนลื่น แล้วก็ คันนี้ ยางลื่นมากนะฮะ ยางไม่เอาน้ำเลย <laughs> นะฮะ เอาไป เปิดแอร์เกียร์ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะรอทางตรงก่อนนะ แล้วค่อยกด อันนี้น้ำมันโซฮอลเก้าห้านะครับ เดิมทุกอย่าง อ่ะ ไป อ่ะ พอก่อน น้ำทั้งนั้นเลย อืม อ่ะ โอเค ได้อีกหน่อย น้ำอีกแล้ว อ่ะ โอเค แค่นี้ดีกว่า นะฮะ อ่ะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic เอฟ ดี Dog นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้านนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไง อันนี้ก็ดูได้ไม่เต็มนะฮะ เพราะว่าถนนมันลื่น นะครับ โอเค ก็พีจูนนะครับ จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะฮะ ยกเว้นแต่สลับเกียร์หรือติดตั้งเทอร์โบนะครับ พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดผมรับทำที่หน้าบ้านผมเองนะฮะ ไม่ได้รับเป็นเทนงานทั่วไปนะครับ งาน service ไม่ได้รับเลยนะครับ ที่คลองเจ็ดนะฮะ แล้วก็รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับ จูนอย่างเดียวนะ บวกค่าเดินทางนะครับ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง สี่ ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะฮะ แล้วก็แนบเบอร์ไว้หมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะฮะ ก็ส่งงานสำหรับ Civic FD Dog นะฮะ จูนน้ำมันโซฮอลเก้าสิบห้า นะครับ จูนให้ครบทุกอย่าง คันเร่ง น้ำมันไฟ torque ทุกอย่างปลดหน่วงปลดอะไรปลดครบหมดเลย ลิ้นหลีก็ปลดให้นะฮะ ก็สำหรับคนที่ลังเลระหว่าง remap กับคันเร่งไฟฟ้านะฮะ ก็ remap นี่จูนคันเร่งให้อยู่แล้วนะฮะ ก็ไม่ต้องติดคันเร่งไฟฟ้าได้นะครับ หรือสำหรับบางท่านที่จูนกับผมไป ผมจะจูนคันเร่งสไตล์ขับนุ่มๆยังใช้ยังใช้เท้าได้นะฮะ ไม่ได้กดปุ๊บแล้วปูดบาสปูดบาสอย่างนั้นท่านจะไปเพิ่มคันเร่งไฟฟ้าก็ได้ก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะฮะ โอเค ก็ขอบคุณครับ